เนาะ ถ้าว่าเฮาบ่สมควรเฮ็ดหรือว่าจั่งใดนี่ เฮาก็กลับมาพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เนี่ย เฮาบ่ฮู้ซ้ำว่าไปทางใดพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็แบบ เฮาสิเห็นแบบแก่เงินว่า เห็นว่าได้เงินเดือนหลายหลักหมื่นแหละพี่น้อง แล้วสิไปมันก็บ่แม่นเนาะ เงินน่ะพี่น้อง ไผก็อยากได้คือกัน แต่ว่าแบบได้ในทางที่ดีเนาะพี่น้อง ก็เอาหั้นนะ สิฝากเงินมา 10,000 เนาะพี่น้อง เพิ่นสิฝากเงินมา 10,000 แล้วก็ให้น้องราตรีน่ะไปเฮ็ดบัตรพาสปอร์ตเนาะพี่น้อง โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้อง โดยพี่น้อง มื้อนี้เนาะ บรรยากาศลมๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ตั้งแต่วานนี้นะเนาะพี่น้อง อากาศหนาว โดย มื้อวานนี้น้องราตรีก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ หยุดถ่ายคลิปมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็เลยว่ามาเปิดคลิปเนาะพี่น้อง ก็มีแนวสิมาเว้าหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอก โดยมื้อนี้วานนี้ก็เข้าคลิปนำอ้ายพามีเพิ่นพี่น้องวานนี้เนาะ เพราะว่าบ่ได้เข้าคลิปนำอ้ายเพิ่นดนแล้วพี่น้อง หลายมื้อเนาะ ตั้งแต่ช่วงไปเฮ็ดคลิปอยู่เฮือนแม่จอยเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง ไปถ่ายแบบเฮ็ดเวียกอิหยังซอยแม่จอยเพิ่นนะ เข้าดุพี่น้องเอ้ย โดยเฮือนแม่จอยแล้ว แล้วก็บ่ได้ไปเนาะ บัดนี้ก็ดนๆ ไปเทื่อหนึ่งหั้นนะ อ้ายพามีเพิ่นก็เข้าไปอยู่พี่น้อง น้องราตรีก็บ่ได้เข้าไปเนาะ มีเวียกแล้วก็มาเฮ็ดเวียกทางนอกพี้แหละ เพราะว่ามื้อก่อนนะก็น้องราตรีถ่ายลงคลิปสั้นอยู่พี่น้อง ไปอันแบกเอาไม้มาเฮ็ดหลักไฟ อันไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหักแล้วเนาะ ตัวเก่านะ เฮาเอาไม้สังไพรเฮ็ดแล้วมันบ่แน่น โดยก็เลยไปตัดไม้อยู่ป่าพู้นแหละพี่น้อง อยู่ทางบ้านไซบุญพู้นแหละเนาะ แล้วก็แก่ใส่รถไถมาให้เพิ่นแก่ให้ หลักยาวเด้อพี่น้อง ใหญ่เติบ มันจั่งมั่นเนาะ เอามาตั้งกะ โดยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปซะพี่น้อง มื้อนั้นก็ได้ พอดีไปสอนอิหยังกับป้านางเนาะ โดยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าอ้ายพามีเพิ่นเฮ็ดคลิปลงไปพี่น้องเนาะ มื้อก่อนๆ นั่นแหละ โดยเพิ่นเฮ็ดคลิปลงไปแล้วก็ ตอนแรกเพิ่นก็ทักหาอ้ายพามีเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดคลิปลงเรื่องน้องราตรีหั้นแหละพี่น้อง ก็มีทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางพัทยาบ่พี่น้อง โดยเพิ่นทักหาอ้ายพามีเนาะ ตอนแรกกับพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็อ้ายพามีเฮ็ดคลิปลงหั้นนะ แล้วเพิ่นต่อมาเพิ่นก็ทักหาน้องราตรีเนาะ ก็เว้าแล้วในคลิปอ้ายพามีพี่น้อง ก็น้องราตรีก็ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะ หลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีความเป็นห่วง แล้วก็เพิ่นให้กำลังใจหั้นแหละเนาะ เป็นห่วง แล้วเพิ่นก็ห้ามพี่น้อง แบบบ่ให้น้องราตรีไปหั้นนะ โดยหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ไปอ่านเบิ่ง แต่ว่าน้องราตรีน่ะบ่มีโทรศัพท์พี่น้อง มีโทรศัพท์หน่วยเดียวเนาะ แต่ว่าสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะ มีหน่วยเดียวนี่แหละ หน่วยที่ถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ โดยหลายแฮงเนาะ ไปอ่านเบิ่ง แล้วก็วานนี้ก็เฮ็ดคลิปลงอีกกับน้องราตรีเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ถามความรู้สึกว่าเป็นจั่งใดหั้นแหละ ตอนแรกเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ทักหาอ้าย แล้วก็มื้อต่อมาเพิ่นก็ทักหาน้องราตรีเนาะ ก็มาถามว่าเป็นจั่งใดจั่งใดหั้นนะ ก็ถามว่าสิมาเฮ็ดเวียกนำเอื้อยบ่ เพิ่นเอิ้นประมาณนี้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเองหั้นนะพี่น้อง ก็ถ้าว่าบ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์นี่ เพิ่นก็สิฝากเงินมา 10,000 เนาะพี่น้อง เพิ่นสิฝากเงินมา 10,000 แล้วก็ให้น้องราตรีน่ะไปเฮ็ดบัตรพาสปอร์ตเนาะพี่น้อง เพิ่นสิเอิ้นพาสปอร์ตนี่แหละ เพราะว่าเราไปไทยเราต้องมีพาสปอร์ตไปเนาะ มันจั่งถูกระเบียบหั้นนะพี่น้อง โดย 10,000 เพิ่นว่าเฮ็ดด่วนประมาณ 10,000 พี่น้อง ได้ยินเพิ่นเว้ามาหั้นนะ โดยตอนแรกน้องราตรีก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็เลยถามเพิ่นไปก่อนว่าเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยังน้อ ประมาณนี้หั้นนะ เพราะว่าเราก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าพัทยาน่ะอยู่ไส เพิ่นก็เลยว่าเกี่ยวกับอันเสิร์ฟ แบบทางฝั่งลาวเรานี่ก็สิเอิ้นว่าเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์เนาะ เสิร์ฟอาหาร เพิ่นว่า แบบถ้าเจ้าเฮ็ดเวียกได้หลายนี่ก็สิได้เงินหลาย ถ้าเฮ็ดน้อยก็สมกับน้อย เพิ่นว่าเนาะ ประมาณนี้ แบบเพิ่นสิให้เงินเดือน 25,000 เพิ่นว่า โดย กะน้องราตรีก็บ่ฮู้แนวสิตอบแหน่พี่น้อง เพราะว่าในใจก็แบบเฮาก็บ่กล้าไปอยู่แล้วหั้นนะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยไป แล้วก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะทางบ้านเพิ่น ก็เลยตอบเพิ่นไป ตอนแรกก็ว่าก็อยากไปอยู่ หากว่าน้องราตรีก็แบบคาแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ ทางอ้ายพี่น้อง อยู่ทางครอบครัวเนาะ เฮาก็มีกันสามคน โดยเป็นห่วงทางครอบครัวหั้นนะ เฮาว่าสิตอบเอื้อยเพิ่นว่าบ่ไปนี่มันก็บ่คือเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยตอบว่าอยากไปหั้นแหละ แต่ว่าเป็นห่วงทางครอบครัวหั้นนะ โดยเอื้อยเพิ่นเลยว่า ก็มีแต่เอื้อยให้คิดเบิ่งก่อน ถ้าว่าอยากไปหรือว่าจั่งใดก็แบบตอบตามหลังหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็ให้เวลาโดนอยู่ประมาณนี้ น้องราตรีก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ เฮาก็แบบเฮาตอบบ่เป็นหั้นนะพี่น้อง บ่เคยไปแหน่ แล้วก็เวียกแบบนี้ก็บ่เคยเฮ็ดปานใดเด้อพี่น้อง คือเฮาเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์อยู่สะหวันนะเขตนี่ก็น้องราตรียังบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง ตอนยังน้อยเนาะ เคยแต่แบบไปปิ้งเป็ดอิหยังอยู่ร้านอาหารน้อยๆ เนาะ เคยอยู่ ล้างถ้วยล้างจานน่ะปกติ แต่ว่าเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์นี่แบบประมาณแบบเป็นสาวแล้วพี่น้อง ผู้ใหญ่เพิ่นจั่งเอาเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้แขกเข้าร้านเด้ เด็กน้อยเพิ่นก็บ่ได้เอา เฮาก็เคยเฮ็ดแต่น้อยๆ พู้นแหละ เลิกก็ 7-8 โมงพี่น้อง แต่เก่าก็ค่ำๆ แล้วก็เพิ่นให้เมือหั้นนะ เด็กน้อยเนาะ มื้อละ 10,000 กีบพี่น้อง ตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ ไปเฮ็ดกะ แต่ว่าอันนี้นะเฮาบ่ฮู้ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็คิดว่า โอ้ เงินเดือนก็แบบได้หลายหั้นนะพี่น้อง อยู่ลาวนี่ <laughs> เฮ็ดเวียกส่ำใดก็บ่ได้ส่ำนั้นเนาะ ขนาด แล้วก็วานนี้เนาะพี่น้อง มีพ่อทางฝั่งไทยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นให้น้องราตรีเอิ้นว่าพ่อเนาะ เพิ่นทักมาวานนี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็ทักมาบอกว่าบ่ให้น้องราตรีไป เป็นห่วงเนาะ เพิ่นก็ให้น้องราตรีเอิ้นเพิ่นน่ะพ่อพี่น้อง เพิ่น มีแฟนอยู่สะหวันนะเขตนี่แหละเพิ่นว่า เพิ่นเป็นคนไทยบ่หรือว่าจั่งใด น้องราตรีก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นว่ามีแฟนอยู่สะหวันนะเขต อาจจะอยู่ไส บ้านโคกบ่ ประมาณนี้แหละเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นทักหาหั้นนะ โดยเพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละพี่น้อง เบิ่งคลิปว่าบ่ให้ไปหั้นนะพี่น้อง มีแบบฝรั่งหรือว่าเพิ่นเอิ้นฝรั่งบ่พี่น้อง ชาวต่างชาติหั้นนะ โดยเพิ่นสิเอิ้นว่าฝรั่งนั่นแหละ หลายอยู่พัทยาเนาะ เพิ่นก็เคยไปเพิ่นว่าพี่น้อง โดยน้องราตรีก็ย้านแหละพี่น้อง ได้ยินเพิ่นเว้าก็คิดหลายแหน่เนาะ เพราะว่าเราบ่เคยไป จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่ามาคิดๆเบิ่งก็ โอ้ย ว่าพี่น้องเอ้ย ต่อให้ได้เงินเดือนส่ำใดก็บ่กล้าไปดอกเนาะ อยู่ทางบ้านเรานี่ดีที่สุด แล้วก็อยู่นำพ่อแม่ อยู่นำอ้ายเนาะ อยู่นำแม่เฒ่าดีที่สุดพี่น้อง สิไปเฮ็ดทางอื่นก็เราบ่รู้ แล้วก็น้องราตรีก็บ่มีการศึกษา บ่มีความรู้หั้นนะพี่น้อง เราสิไปแบบนั้นนะแฮ่งแล้ว แบบเราแฮ่งสิแบบ ถ้าเราอยากมาหรือว่าจั่งใดนี่แฮ่งสิยากเนาะ ขนาดบ้านเราเองนี่ก็ยังพอแรงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่กล้า ก็มีแต่ว่าขอบใจหลายๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC ที่เพิ่นเป็นห่วงน้องราตรีเนาะ แล้วก็มีแต่คำแนะนำแบบที่ดีหั้นนะ เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละ เพราะว่าน้องราตรีก็ยังอายุน้อยพี่น้องเอ้ย ยังบ่รู้ ถ้าว่าแบบบ่มีพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC บอกนี่ก็คือสิบ่รู้แนวคิดหั้นนะ แล้วก็ตอบบ่ได้พี่น้อง เว้าบ่เป็นเนาะ โดยไปอ่านเบิ่งแล้วก็พอเข้าใจ แล้วก็แบบดีใจหั้นนะพี่น้อง ที่ว่ายังมีแบบพ่อแม่พี่น้องที่ว่าเป็นห่วงน้องราตรีเนาะ โดย ขนาดฝั่งไทยนี่น้องราตรียังบ่เคยไปเลยพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่จั่งใด แล้วก็เป็นจั่งใดหม้องเฮ็ดเวียกเนาะ ก็มีพี่น้องทางฝั่งไทยก็แบบหมู่ที่ว่าเพิ่นไปแล้ว เพิ่นพาไปหั้นนะ ก็ยังบ่กล้าไป แบบเพิ่นก็พาไปว่าเฮ็ดเวียก แบบพอได้เงินหั้นแหละเนาะ คือเราเฮ็ดคลิปนี่ก็คือว่าหั้นแหละพี่น้อง มันก็ได้ส่ำนี้แหละ เราก็ต้องมีแนวลงทุนคือกันพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ เราเติมเน็ตอิหยังไปนี่ก็ลงคลิปเนาะ ถ้าเราบ่ลงสมกับเราเติมเน็ตก็บ่ได้อีกพี่น้อง เดือนหนึ่ง ก็เพื่อสิได้เนาะ เราต้องลงคลิปแต่ละมื้อ โดยจักสิว่าจั่งใด เฮ็ดหยังก็มีแต่รายจ่ายไปหั้นแหละพี่น้อง แต่ละเดือนก็ได้ 3-4 พันก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ เฮ็ดไปสู้ไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เป็นนำยอดวิวของเรา แล้วก็แบบการเราถ่ายอิหยังหั้นแหละ แบบเราถ่ายซ้ำแต่เก่าๆเพิ่นก็เบื่อคือกันเนาะ ก็เปลี่ยนอยู่พี่น้อง บรรยากาศแต่ละมื้อ บางทีก็เฮ็ดคลิปแบบไปหากินอิหยังหั้นแหละ เพราะว่าบ้านเราก็คือเห็นหั้นแหละพี่น้อง มันบ่อยากมีแบบหม้องอยู่หาอยู่หากินเนาะ ยามแล้งแล้วมันแฮ่งอึดพี่น้อง บ่คือทางบ้านอื่น โดยทางบ้านน้องราตรีเนี่ยบ่อยากมีเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันอยากอึดเนาะ มันก็ช่วงยามฝนหรือว่าอิหยังหั้นนะพี่น้อง กลางคืนก็มีแต่ก้านเขียดอิหยังแหละเนาะ ช่วงนี้น้องราตรีก็ไปหาก้านเขียดอิหยังก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ไปกับอ้ายธงป้านางเพิ่นมื้อก่อนนะกะ พอได้กินเนาะ เขียดน้อยหั้นแหละพี่น้อง เขียดน้อย เขียดนารวมกัน พอได้กินอยู่ โดยทางบ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีคือเพิ่นว่าหั้นแหละ เพิ่นก็อีต้นสงสาร ก็ขอบใจทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นให้ความหวังดี แบบอยากให้เฮามีงานดีๆ เฮ็ดจั่งใดหั้นแหละ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเฮาใหญ่กว่านี้สิมีความรู้ความฉลาดจั่งใดพี่น้อง เฮาได้ไปก็ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย อายุหลายๆ แบบเฮาสิมีความรู้หั้นนะ อันนี้ก็เฮายังบ่ฮู้ แล้วก็โอ๊ย บ่กล้าไปดอกพี่น้อง ได้เงินเดือนส่ำใดก็ ถึงสิบ่มีก็อยู่ทางบ้านเฮานี่ดีที่สุดเนาะพี่น้อง แบบเฮาบ่มีก็อยู่นำครอบครัวตัวเองเนาะ ดิ้นรนไปหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็คิดเบิ่งว่าเฮาแต่น้อยยังหาได้หั้นนะ พอได้กินเนาะ คือเฮาใหญ่มานี่ก็เฮารู้จักหา รู้จักเฮ็ดก็พอกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่ แต่ว่าให้เฮาสิไปทางบ้านอื่นก็บ่กล้าไป เพราะว่าเฮาก็บ่เคยไป บ่ฮู้หั้นนะพี่น้อง โดย ก็บ่กล้าไปแหละ แม่เฒ่าเพิ่นก็ห้ามอยู่พี่น้อง ห้ามว่าถึงต่อให้บ่มีก็บ่ไปเด้อ ว่าประมาณนี้แหละ บ้านเพิ่นก็บ่คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นหั้นแหละเนาะ ซุมื้อนี้หลายพี่น้องเอ้ย โจรอิหยังกะ แบบเพิ่นมาหลอกมาต้มอิหยังเฮาไปเนาะ เฮาผัดบ่ฮู้ อยู่ทางลาวก็หลาย ทางฝั่งไทยก็หลายพี่น้องเอ้ย มันก็คือกันเนาะ ก็เฮาก็อยู่แบบตามประสาเฮาหั้นแหละพี่น้อง ต่อให้เฮาบ่ฮู้หยังกะเนาะ แต่น้องราตรีน้อยจนใหญ่ก็เคยเฮ็ดเวียกสองสามหม่องนี่แหละพี่น้อง สามหม่อง เคยไปอยู่นำเพิ่นก็หลายเดือนเติบเนาะ ไปอยู่ก็คือว่าเป็นแม่บ้าน ทางฝั่งไทยเพิ่นก็สิเอิ้นเนาะ ไปอยู่นำเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดเวียกเป็นแม่บ้าน นึ่งข้าวถูเฮือนอิหยังหั้นแหละเนาะ ในเฮือนเพิ่นก็สิขายเครื่องหั้นนะพี่น้อง ยังน้อยตอนนั้นก็ 13 14 ปีนี่แหละ ไปเฮ็ดแล้วก็อยู่หลายเดือนเติบพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาแล้วก็ให้ทางแม่เฒ่าเนาะ ก็เคยไปล้างถ้วยอิหยังหั้นแหละ หลายอย่างอยู่ไปเฮ็ดก็ เพราะว่าตอนนั้นเฮายังน้อยเนาะ ตอนนั้นกับตอนนี้มันบ่คือกันเด้พี่น้อง คือสิเป็นแบบเฮาเฮ็ดเวียกอิหยังก็ เฮายังบ่ฮู้จักความเนาะ ตอนนั้นก็เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย แบบเพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาไปเฮ็ดดอก เสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์หั้นนะ เด็กน้อยยังบ่ฮู้จักความเนาะ แต่ว่าเฮาใหญ่แล้วนะ มันก็ เพิ่นก็อยากได้เฮาไปเฮ็ดแบบนั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นงานหยังกันแท้เนาะ แต่เพิ่นก็บอกว่าได้เงินเดือนดีหั้นนะพี่น้อง โดย เฮาก็บ่ได้ว่าจั่งใดดอก มีแต่เฮาก็ดีใจพี่น้องที่ว่าเอื้อยเพิ่นหางานให้เนาะ ขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆ เด้อ โดย ก็มีคนแนะนำหลายพี่น้องเอ้ย มีทั้งแม่หรือว่าทั้งอ้าย หรือว่าก็ทั้งเป็นพ่อหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นเป็นรุ่นพ่อแหละเนาะ เพิ่นก็บอก ทางแม่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็แชตมาว่าบ่ให้ไปเนาะ อยู่บ้านตัวเองหั้นแหละ เพิ่นว่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพิ่นเคยเบิ่งคลิปเรามาแต่เก่าหั้นนะ โดย คิดไปคิดมาก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านอยู่เนาะ เราบ่รู้จักหยังเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ก็อยู่ในเรือนเจ้าของพี่น้อง ต่อให้บ่ได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปหั้นแหละเนาะ คือเราเฮ็ดถ่านอิหยังนี่คือกันแหละพี่น้อง เฮ็ดไปหั้นแหละ ช่วงนี้ก็ขายบ่อยากดีปานใดเนาะ น้องราตรีก็ได้ถ่าน 20 ปลายสอบพี่น้อง ก็ตั้งไว้บ่ได้ขายเนาะ ไว้ดัง เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเข้ายามฝนแหละ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทยน่ะตกอยู่บ่พี่น้อง อากาศเปลี่ยนเนาะ ฝนก็ตก แล้วก็อยู่พี้ก็ตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ่านก็ขายบ่ดีแหน่ช่วงนี้เนาะ ก็กองไว้บ่ได้ขายพี่น้อง ไว้ดัง เราก็เฮ็ดไปเทื่อละน้อยหั้นแหละ ฟืนก็ยังหลายอยู่ สิไว้กองอีก ไว้กองอันขายหั้นแหละ ถ้าว่ามันยังหลายก็เนาะ ขายไปนำพี่น้อง ขายบ่อยากดีแหละช่วงนี้ ป้านางเพิ่นยังขายถ่านบ่ออกเนาะ มันเป็นนำช่วงพี่น้อง บางช่วงก็ขายบ่ออกคือกัน ก็แต่ละมื้อก็เฮ็ดคลิปไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดคลิปไป ก็หม่องถ่ายก็ถ่ายไปหม่องเก่าๆหั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> มันก็บ่อยากมีหม่องถ่าย เพราะว่าน้องราตรีก็อยู่นำแม่เฒ่าพี่น้อง บางทีก็บ่ได้กล้าไปทางใดหั้นนะ แบบผู้หญิงเนาะ สิไปค่ำแบบไกลหั้นนะพี่น้อง เผื่อมาฮอดเรือนผัดค่ำ เราก็ย้านแหน่หั้นนะ คิดแบบในเพิ่นลงเฟซอิหยังหลายเนาะพี่น้อง โจรอิหยังหั้นนะ ก็เฮ็ดคลิปไปทางธรรมชาติพี่น้องเอ้ย คลิปเลาะแถวเรือน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ บางทีก็ออกไปนอก ก็เตาถ่านคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ออกไปนอกก็ เพราะว่าเราก็บ่ฮู้หม่องสิไปเนาะ เราก็ไปแถวนี้แหละ อ้ายพามีเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นก็ถ่ายคลิปพี่น้อง บางมื้อเพิ่นก็อัดเพลงอิหยังเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นจั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เราก็เฮ็ดไปเนาะ จักยามใดแหละพี่น้องจั่งสิได้ ก็คือเราเฮ็ดคลิปนี่ก็บางทีก็เราลงบ่หลายก็บ่ได้คือเก่าพี่น้อง เราก็มีแต่ว่าเฮ็ดลงไปหั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดไปแต่ละมื้อเนาะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ชีวิตต้องสู้ โดยที่ว่าเพิ่นหาเวียกหางานให้นี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดีใจเนาะ ถ้าว่าเราอยู่ใกล้หรือว่าจั่งใดนี่ก็อยากไปแหละพี่น้อง ถ้าเรารู้จักกับเพิ่นแหน่หั้นนะ เราอยู่ใกล้อิหยังนี่เราก็ไปเบิ่งเนาะ ถ้าว่าเราบ่สมควรเฮ็ดหรือว่าจั่งใดนี่เราก็กลับมาพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราบ่ฮู้ซ้ำว่าไปทางใดหั้นนะ แล้วก็บ่ฮู้เลยพี่น้องว่าเป็นจั่งใด เราก็แบบบ่ไปแหล้วพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าบ่ไป แล้วก็คิดใหม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด โดย ก็ดีใจพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็แบบเฮาสิเห็นแบบแก่เงินว่าเห็นว่าได้เงินเดือนหลายหลักหมื่นแหละพี่น้อง แล้วสิไปมันก็บ่แม่นเนาะ เงินน่ะพี่น้องไผก็อยากได้คือกัน แต่ว่าแบบได้ในทางที่ดีเนาะพี่น้องก็เอาหั้นนะ แบบเงินน่ะพี่น้องไผก็มักเบิดทุกคน เฮาเฮ็ดเวียกนี่ก็เฮาอยากได้เงินเนาะ แต่ว่าเฮาสิไปเห็นแก่เงินแล้วก็สิไปเบิดพี่น้อง เวียกหยังเฮาก็สิเฮ็ดเบิด แบบแนวมันบ่อันนั้นก็เฮ็ดหั้นนะ มันก็บ่เป็นตาเนาะ โดย การเฮ็ดอยู่บ้านเฮาหั้นดีที่สุดแล้วพี่น้อง คือไปไทยนี่แหละหลายเนาะพี่น้อง เป็นรุ่นเอื้อยหรือว่าจั่งใดเนาะที่ว่ารู้ๆมาหั้นนะ เพิ่นไปบ่ถูกหลายพี่น้อง ก็บ่ได้ฮอดเงินเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาก็ยังบ่ได้ โดยมันก็บ่แม่นว่าดีเบิดทุกหม้องดอก ถ้าว่าถูกผู้ดีก็ดีเพิ่นก็ว่าหั้นนะ เพิ่นก็บอกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอื้อยที่ว่าเรารู้จักแบบเราคุ้นเคยหั้นนะ เพิ่นก็บอกดีได้พี่น้องว่าสิไปไสก็เบิ่งก่อนเด้อว่าหั้นนะพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยก็คือกัน เฮาก็มีบัตรมีเบอร์ให้ครบเนาะพี่น้องจั่งไปก็มันจั่งถูกกฎหมายเพิ่นว่า ไปไสมาไสก็ คืออันนี้อยู่ทางพัทยาพี่น้อง น้องราตรีเว้าก็ยังบ่ถูกเลยเนาะ บ่ฮู้พี่น้อง เคยเห็นแต่ในหนังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นแสดงหนัง โดยแต่ว่าความเป็นจริงนี่บ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นจั่งใด ไผก็ว่าเคยไปแล้วพี่น้อง มีแต่ฝรั่งอีหยังหั้นแหละพี่น้องเนาะ รวมเพิ่นว่าอยู่ในหั้นนะ เฮาผัดบ่ฮู้นะพี่น้อง บ่เคยไป เพิ่นบ่เคยไป เพิ่นผัดเป็นตาย้านได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็มีแต่ต่างชาติมารวมกันเนาะ โดยย้านแหละพี่น้อง คิดไปแล้วก็ย้าน เฮาก็มีแต่ว่าบ่ไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่เรือนตัวเองดีที่สุดแล้วเนาะ โดยก็มีแต่ว่าขอบใจทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ที่ว่าหาเวียกหางานให้ โดยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นหาเวียกให้ ก็บ่ได้ไปพี่น้อง โดยก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องราตรี แล้วก็เป็นห่วงเนาะ ให้คำแนะนำที่ดี โดย เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี